เอาครับพี่น้องผม ตาแดง ตาแดงสิมาโชว์
เนื้อน่องบ่ฮะ
ขาลาย ตาแดง พอเฮาได้มาแล้วเนาะครับเนาะ เฮาได้มาแล้ว เฮาสิมาคั่วแซ่บๆ มาคั่วแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกิน
ดู
บ่ต้องถามว่าจักบาทครับ ได้มาซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง บ่าวมีเป็นคนบ่ซื้อดอก ขอเอาอย่างเดียว สิให้น้องปอยดากแหล่ดากใหญ่เป็นผู้คั่วสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ เปิดแมสออกมาเดี๋ยวนี้
หน้าสดเด้
บัดนี้ว่าบ่ นี่ล่ะผู้ดีพี่น้อง เดี๋ยวน้องปอยสิคั่วเนี่ยแซ่บๆ สู่กิน มาเด้อนายอัน เอฟซีนายอันนี่นี่
แม่นละจ้ะ เอฟซี
มักเบิ่งนายอันกว่าหมู่ โดยเฉพาะตอนที่เด็กน้อยไปขี่รถกายหน้าบ้านนายอันละบอกว่านายอันจ้อยเสียกอีหยังนั่นน่ะ โอ้ย เลยโตนนายอันว่าซั่น เบิ่งกันแบดเบิด มานายอันมากินคั่วเนี่ย นี่ ถิ่มดูลงโลดบ่ได้ มีแดงสิไปแหนเอา มันจังได๋มันกิน
ได้อยู่ มัน
มันก็สิถิ่ม
บ่ต้ม บ่คือต้มนี่
บ่คือต้มแม่นบ่ เพี้ยสดๆ เฮาพี่น้อง เดี๋ยวน้องปอยคั่วสู่กินเพี้ยสดๆ นี่ล่ะของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ปอยเอ้ย นี่ก็แท้เด้นี่ ว่าสิขอซื้อตะโพกมันเพิ่นบ่ให้ไงแดง เอามาซ้ำนี่ซื้อมันก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ล่ะ ค่าทางได้หลายก็ได้ เดี๋ยวให้น้องปอยคั่วจวดๆ คราวเดียวพี่น้องผม เคี่ยงตำแล้วทุกอย่างแล้ว เรียบร้อย ถิ่มลงหม้อได้กินแน่นอน นี่แหละครับ งัวปันพูด อ่ะ เดี๋ยวก็ได้คั่ว เดี๋ยวเอาไปกินอีกต่างหากพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปกินต่างสิไปกินจิ้มจุ่มว่าซั่น พุ้นน่ะ 2 กิโลพุ้นอยู่นี่ นี่ธรรมดาว่ะ ให้น้องปอยไปเลย ค่าตัว อันนี้เนื้อล้วนๆ ใหม่ๆ ไงแดงจุอยู่บ่เสียดแจ่ว
บ่ บ่ บ่
บ่จุเนาะ
แต่คั่วนี่ก็กินบ่เบิดอยู่
คั่วก็กินบ่เบิด คั่วแซ่บๆ เดี๋ยวพี่น้องผม สับใส่คู่ย่างโลดครับ มันจั่งแม่นคั่ว มีเครื่องในเครื่องใดนำ เดี๋ยวให้น้องปอยคั่วสู่กิน เฮ็ดง่ายๆ คาเขียงต้องแบบนี้พี่น้อง เป็นลูกมือตำให้ บ่แซ่บป่วย ยายแดงบ่ใส่เพียลงไปโลดบ่ เดี๋ยวเพียอยู่หั่น หีดใส่แหน่ หีดใส่แหน่ เดี๋ยวเฮาก็จั่งให้พรานถือ ของแท้เสียดายบ่ใส่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้ยายแดงจัดให้ เฮ้ย แจ่วฮ้อนมันต้องมีตัวนี้เด้ปอย
ไม่เอา
บ่เอาก็เอาไปให้พรานถือ พรานถือเอาแท้
มันจะเป็นรับเหลือง
เดี๋ยวแจก ของแท้ต้องแบบนี้พี่น้องผมนี่ เอาไล่ลงไปยายแดง ว้าว ระวังพุ่งแน่ล่ะ โตไผโตมันเด้พี่น้อง
ให้โทรศัพท์อ่ะ
บ่เห็นขั้นตอนนี้บ่ได้พี่น้อง พู้นน่ะ เหนียวตุ้ยๆ ว่า นี่ล่ะของแท้พี่น้องเบิ่งเอา
เกียอ่อน
โอ้ย
จักอ่อนหรือเกียดอก
<laughs> โบราณเพิ่นพาว่าจั่งซั่นเด้
ตุ้ยๆ พี่น้องผมละมัดไปให้พรานถือบาตร บ่ซอยเอาบ่ใส่ บ่เอากะบ่เป็นหยังแล้วแต่
ไป
ไป ดากก็บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าสิเหลืออยู่ดอก
ดากใหญ่
ดากใหญ่ อย่างอื่นใหญ่บ่
ใหญ่ ใหญ่เบิด
ใหญ่เบิด ทางหน้าก็ใหญ่ ทางหลังก็ใหญ่
แม่น หิมละ 200,000
หิมละ 200,000 พี่น้อง ผู้ใดอยากได้น้องปอยเป็นเมียมาเด้อ หิมละ 200,000 โอ้ย เฮ็ดให้แซ่บเด้อน้องปอย แต่ว่าใส่เกลือเลยเด้อ ความนัวคุณสิใส่บีก็มี อย่าใส่หลาย ใส่
ใส่น้ำจักหน่อยเนาะ
แล้วแต่ครับผม แล้วแต่น้องปอยตามสะดวกเลย นะครับ คั่ว เดี๋ยวสิไปเก็บใบอีตู่ไทยหรือใบกะเพรามาให้น้องปอยคั่ว ต้องใส่กะเพรา เฮาสิบ่ใส่ผักอื่นพี่น้อง สุดท้ายก็ใส่แค่ใบกะเพราแล้วก็ใบขี้ตูด มันจั่งแม่นคั่วงัวพี่น้องผม เอาหวดเข้ามาแล้วพี่น้อง น้องปอยบอกว่าขอน้ำล้างครกจักหน่อยว่าซั่น จัดไป เอา ว่าซี้นบ่เป็นหยัง เพิ่มๆ ก็กินได้
ทีเด็ด
ครับผม ขาดบ่ได้ก็คือน้องพรต้องเติมอยู่แล้วพี่น้องผม น้องพรนี่เฮาต้องเติมอยู่แล้ว พู้นน่ะ สีสัน
ใส่ชูรสก่อนสิ
ครับ ปรุงเลยแม่นบ่ครับ บอกแล้วซี้นคั่วได้ บ่ต้องโดนกับคั่วได้พี่น้อง
ใส่ผงนัว หลับตาพี่น้อง หลับตา โอ้ย บ่มีใครเห็น
โอ้ย เอาละ
หน่อยครับ
เอ้ย หัวสิบ่ล้านติ
ข้างล่างมันล้านเป็นหยัง
ฝดบุกๆ พี่น้อง อิหยังต่อไป น้ำปลา ครับผม น้ำปลาแล้วก็บี
หนึ่ง สอง สาม พอ
โอ้ เอาซ้ำนี่ น้องพรลงไป ขอเอาของแท้ใส่น้ำเนี่ย ของแท้ก่อน ของแท้ก่อน นั่นแหละครับ ของแท้ เออ เออ มา ใส่ให้เบิด นี่ละ
หมดเลยเหรอ
ครับผม เบิดเลย นั่นล่ะครับผม เป็นจังไดพี่น้อง ดีแท้ ย่างเด้าพี่น้องผม
4 5 6 7 8 9 10
เอา ของพรจัดไป
เลิศ ผมสิไปอยู่ไส
มาอีสานบ้านไข่หนุ่ยมาซิม เดี๋ยวใส่ ห่วย ใส่ผักอีตู่ซิมก่อน แล้วก็ใส่ผักอีตู่ไทย
ใจเย็น
น้ำคั่วงัวนี่มันต้องสีนี่ ตักน้ำขึ้นมาเบิ่งดู เอาแต่นี่น้ำมาเบิ่ง เห็นบ่น้ำคั่วงัว นี่ล่ะพี่น้อง
เอามามีซิม
ฮะ
มันมีเอา
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ตอนนี้เลยบ่
ซิม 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 ซิม
หอม หอมขี้เพี้ย
ผม
ไปอีกนิดหนึ่ง
ไว้นิดหนึ่งว่ะ
ไปอีกนิดหนึ่งพ่ออ่ะ พ่อเอ้ยนั่นล่ะพี่น้อง น้ำไม่ต้องใส่เนาะเอากวางแห้งให้นี่เล่นวะ
พอแล้ว
เอาปิดไฟเลยคันวางซะใส่ไปกับห่วย มันสิบ่ได้เติมน้ำอีกว่ามันน้ำน้อยโพดเด้นี่ น้ำน้อยโพด
น้ำจากพักนี่เด้จากใบพัก
เอาจังสิซิมใส่ลงไป เข้มข้นดีแท้น้องปอย
เอาตู้ไว้มันเป็นมือเจ้าทั้งตา
เอาแล้วแต่ครับเอาปิดไฟเลยน้องปอยกันซ้ำนี่กันสิเอาดีเอาคนให้ใบกะเพราเข้ากัน ให้ใบกะเพราสลดไปเลยคนแห้งๆเพราะว่าผักเขากินได้มีแต่หย่อนมันเสียดาย น้องปอยมาขัวแห้งพี่น้อง ขัวขมงัวของแท้ 100% จากเขียงปันพูดพี่น้อง นี่ละ จังสี่แล้วมันจังเด็ด
หอมใบกะเพรา
มาซิมแน่บาทนี่ ป้อนเนี่ย
ปอนนี่เด้อปอนนี่เด้อ
เก่ง เจ้าไปตักใส่ตัวไปกินแซ่บๆเลยบาด
อ้าวคันมัน
สุดยอด
ผมดีอันใดดี
สุดยอดจากเขียงแมน ตักไปเลยตักไปเลยมึงจงดอกเต็มถ้วยรถ นั่นละเอาเต็มถ้วยอ้าญะไปเลยจะได้ล้างหม้อล้างแหกทีเดียวครับ เป็นยังไงพี่น้อง จวด ขางัวกับมาเดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำซุป
ซิมน้ำได้
เอาไงแดงจัดไป อุ้ยพี่น้องผม มาอีสานบ้านใครหน่อย
บ่ปานนั้น
ย่างเด้า
แซ่บอ่ะเจ๊
ขมกันย่างเด้า
เฮ็ดเองอ่ะแซ่บ
แสบท้องเลย
มานี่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 
เอาไป เป็นยังไงแดง
มาจากมา
ว่าท่านได้ฉีดยา
เอา ฉีดยากว่า <laughs> ลืมคุณพ่อ
ฮะ
หรือเป็นเขาเลี้ยงไปเลย ขาไล่ น้องปอยดากใหญ่ดากแหล่จัดไปจิมีกะใหญ่ว่าซั่น เบิ่งหน้าผากกะหูนี่เห็นบ่หน้าผากเป็นสีละล้านจักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ย
สุดๆอ่ะที่สุดที่สุด
จับเข็มนี่
ที่สุด
อีสานบ้านเขาเหนือบ่เอาอีหลีบ่นี่
เจมาซิมเนื้อน้องไล่
จับเที่ยดิ
พลาดเด้อีสานบ้านใครหนุ่ยบ่กิน
มาซิมเนื้อน้องไล่
น้องปอยจังบ่ย่าน โคตรหอมหอมเพียนี่หอมที่สุดแล้ว ไฟครับหนุ่ย จัดว่าเด็ดพี่น้อง น้องปอยเอาน้ำซ้ำนี่
มันพอดี
ปล่อยผู้จับเลยว่ะ
ว่าสิมาเด้ก็เลย เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ได้หันมาผีเลยติดเหลือง
ไป ขึ้นมาไม่ติด
นี่ยังก็ปล่อย
น้องมึงแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บอีสานบ้านไข่หนุ่ย
เธอน้องไล่ เนาะ อันนี้ให้ผลเลยปะ อันนี้แซ่บ หาเนื้อน้องไอเจให้กินอ่ะนี่ไง
อยากให้กิน
กินยังไงวะ
เอ้ยหยาบตัวนี้
เหรอ
เนี่ยมันยังแซ่บ
ปีนนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่เออนี่
เรียกเอาตอนใดแซ่บเรียกเอา
เออนี่
เอาอ่ะเต็มที่ครับ
เสียงตาน้องขวบขวบ
ไปหอมยาให้ว่าเข้ามาเลยนี่
เป็นไงครับรสชาติ ผมจะเอาไปยังไงบ้า
มึงไปเบิ่งแมวเนี่ยเด้ออยู่ไส กูบ่เห็น คนนี่
ให้เก็บอยู่
นะ ยามนั้นว่า ขี่รถไปเบิ่งแหน่ เมื่อหมูกูจูอยู่ในไหนาบ่
ให้คลิปอยู่
อัน นกก็บ่
เขาก็พอดีกิน
เออเหงื่อแตก
เผ็ดร้อนดีครับว่านี่ละสูตรบ้านบ้ามีกินแนวนี้พี่น้องต้องเผ็ดร้อนย่ำขัวย่ำใดนี่ ได้ยินขัวแซ่บแนวนี้คุ้มแล้วพี่น้อง
น่าเหอะอ่ะถ้าเขาเถอะ ข้าวถุงไปแล้ว
รอบนี้บอก อืมเนาะอะไรเนี่ย
ใครจะกินนี่ไงกินแล้วสองตา ยายก็ไม่กินนะ ไฟแห้ง
โง่ตัว
ครับผมยังบ่ได้ห้องค่าย ไปเลยธรรมดา
นี่เลียลึกกันเลยตัวเตะเขาโกกันเลยตัว
ตอนไหนพายเขาก็เรียกกินเอา เขาซ้ายเนื้อ เขาซ้ายเนื้อเต็มตัวแล้ว
ไอ้เปรี้ยวเลย
ข้ามไปกับตอนไหนก็พอ
ตอนนี้สิจังหวัน
ขาน้องปอยขาวบ่
ข้างในทางเขา
แดง
ดักขาว
เปิดไปได้พี่น้องต้องมาเบิ่งเอง
พี่น้องต้องมาเบิ่งเองเปิดบ่ได้
นี่ยังไง เออของคือหอของฉันก็แต่
บอกแล้ว รสชาติการคั่วนี่มันต้องร้อนแรงแล้วก็ดุเด็ดเผ็ดมันพี่น้อง
สดเบกับพอ
ไม่กระเป๋านะครับ หอมพ่อเผ็ดพ่อ
สุดยอดอีหลีแม่เดียว
ทุกคนรักเขา
โอ้สุดยอด ยกให้จังซี่ นี่ต้องคั่วเฮาเอามาจากโค้งใหม่ๆปั่นพูดใหม่ๆเอามาเฮ็ดกินแนวนี้แซ่บแน่นอนพี่น้อง ตัวใดตัวใดเคียงใดเคียงนั่นตัวใดตัวนั้นเนาะน้องปอยเนาะ
มาแล้วพี่น้อง แซ่บถึงใส่แซ่บถึงช่วง ไปเอามาตั้งสี
จักมุมกว้างพร้อมหาเอ้ย
งามปะ
เก่งคู่มือนี่เก่งบ่ต้องบอก บ่ต้องใด
มาเมีย จักกัน
อิหยังมัน
มื้อนี้นี่น้ำอันนี้ให้น้ำอันนี้ให้น้ำ
มา ปล่อยลง มา จุ่มลงไป
เจอแบบ จะไปกับพ่อกี่ขาละ พ่อเราเขาจะกินกับเจ้าหอมไปเลย
<laughs> เอาปิดคลิปไหนนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องปอยดากไงเอ้ยดากแหล่เอ้ยอันนั้นไงเอ้ยน้องปอยคนงามเลยเด้อพี่น้องคลิปหน้าน้องปอยสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งให้พี่น้องได้กินนำกันเด้อ
ครับ
รอลุ้นพี่น้อง
ครับ
กดแชร์คลิปออกไปเด้อพี่น้องกดติดตามนำกดกระดิ่งด้วยจ้า
แต่หากพี่น้องผม เอาคำสุดท้ายสดเข้าไป
ท่ามกลางเหงื่อ เร่าร้อน
เราว่าอีกแล้วฮะ
มันเร่าร้อนมาจากข้างใน
อืม